อ่า สวัสดีครับ สำหรับคนที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ผมจะมาสอนการสร้าง เอ้ย ไม่ใช่สิ สอนการเปิด Server Minecraft นะครับ ขั้นแรกนะครับ อ่า คุณจะต้องมีตัวนี้นะครับ นี่นะครับ Minecraft Server นะครับ ก็เมื่อคุณโหลดมาแล้วนะครับ ก็กดรันตัวนี้ก่อน แล้วจากนั้นก็กด Minecraft Server อืม พอเรากดเข้าไปแล้ว มันก็จะทำการสร้างไอ้ตัวพวกนี้ขึ้นมานะครับ สร้างตัวพวกนี้ขึ้นมา ให้เรารอไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่ามันจะโหลดเสร็จ จากนั้นเมื่อมันโหลดเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะมีคำว่าเซิร์ฟเวอร์ขึ้นมานี่นะครับ ให้คุณเปิดด้วย นี่นะครับ อันนี้ครับ นะครับ ตัวแบบเนี้ย เออ พอเปิดขึ้นมานะ มันก็จะเป็นหน้าต่างแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ให้คุณปรับตามที่ผมบอกนะครับ นี่ตัวนี้ไม่เกี่ยวนะครับ Server ไอ พี เดี๋ยวผมมาบอกทีหลังนะครับ ว่าเราต้องใส่ยังไงนะครับ ให้เราปรับแบบนี้นะครับ เนี่ยแบบนี้ น่าจะอันนี้อย่างเดียวนะครับ ปรับแบบนี้แค่อันเดียว ปรับตรงเนี้ย แล้วก็อย่างที่สองนะครับ เราจะต้องมีนี่ครับ อาราจิ อ่า สำหรับต้องโหลดมาก่อนนะครับ วิธีการโหลดก็ไม่ยาก เข้า Google นี่นะครับ อ่า นี่ปุ๊บ อันแรกครับ ตอนแรก แล้วก็ทำการดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ ตรงเนี้ย อามิกะเซิร์ฟ พอดาวน์โหลดเสร็จปั๊บ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ จากตอนแรกนะครับ มันจะขึ้นมาเป็นแบบหน้าต่างเปล่าๆ เป็นเปล่าๆเลย ให้เราทำการ นี่นะครับ มี network อืม จากนั้นก็ให้ทำการสร้าง สร้าง จะใส่อะไรลงไปก็ได้ อืม แล้วก็ M C T S หนึ่งสองสาม password ก็หนึ่งสองสาม อ่า จากนั้นนะครับ ก็ต้องปรับอีกอย่างหนึ่งนะครับ เราจะเข้า นี่นะครับ เข้าตรงนี้ นั้นก็เข้านี่ อ่า ให้เราทำการปิดนะครับ ปิด เนี่ยครับ ผมปิดไว้แล้วนะครับ ปิดอย่างนี้เลย เนี่ย ถ้าเรา เนี่ย สมมุติว่าเราเปิดอยู่ เปิดอย่างเงี้ย เนี่ย ถ้าเราเปิดจะเป็นแบบเนี้ย จะเป็นแบบนี้ให้ ให้เราปิดนะครับทำการปิด ปึ๊บปิด ปิด โป๊ะ จากนั้นก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ขึ้นมาหน้าต่างแดงๆนะครับ อ่าขั้นต่อมานะครับ เราข้ามไปด้วย ก็มาที่ตัวนี้ต่อ นี่ครับ ให้สังเกตตรงนี้ครับ Server ไอ พี ให้เราดูตรงเนี้ย เนี่ย เลขตรงเนี้ยบนหัวเนี่ยครับ เนี่ยเห็นไหม ตรงเนี้ย ให้เราเอาเลขตัวเนี้ย มาใส่ไว้ตรงเนี้ย อ่า ใส่ไว้ตรงนี้ จากนั้นก็ทำการ อืม แล้วก็ปิด นี่ครับ วิธีการเข้าเล่นก็คือ เดี๋ยวผมจะลองใช้ของผมเข้าเล่นนะครับ แต่ตรงนี้ก็ไม่ใช้แล้วแหละ อันนี้สร้างให้ดูเฉย แต่จำไว้อย่างหนึ่งนะครับ ถ้าจะเล่นกับเพื่อนก็ต้องให้ ไอ ดี กับ Password แล้วก็ตัว ไอ พี ไปด้วยนะครับ ไอ ดี Password นี่ก็คือตอนที่เรา New World เนี่ยไม่ใช่ดิ Network อะไรไม่รู้ใช่ไหมอ่านผิดนั่นนะครับ ไอ ดี เนี่ยเนี่ย ไอ ดี เนี่ยกับ Password เนี่ยให้เพื่อนของเราไปด้วย แล้วก็ให้เพื่อนเรากดเจาะเข้ามาครับ เนี่ยนะครับ กดใส่ ไอ ดี Password เข้าไป แล้วกดปั๊บ แล้วก็สามารถเข้า Network ได้แล้ว อ่า มาถึงวิธีการเล่นนะครับ ก็นี่ครับ ให้เราทำการเข้า Minecraft Server จากนั้นก็ไปเปิดเกม กดปุ๊บเข้าไปได้ นี่ครับ กดนี่ แล้วก็เอาหมายเลข ไอ พี เนี่ย ที่เราใส่ไว้เนี่ย ตรงเนี้ย อ่า จากนั้นก็กดเข้าไป นี่ครับ ก็จะได้ ได้แล้ว นี่ครับ สำหรับ ไอ พี ของผมนะครับ ถ้าใครอยากจะเข้ามาเล่นก็ได้เลยนะครับ แต่ผมจะขึ้นไว้ตรงมุมหน้าจอให้นะครับ ก็ คงจะมีเท่านี้แหละมั้ง ก็ สวัสดีครับ